สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 12 กันยายน 2566 นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ พิเศษนะครับออกเวลา 17.00 น.นะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับเฮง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 นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันที่ 12 กันยายน 2566 ฮานอยพิเศษหรือเวียดนามพิเศษออก 5 โมงเย็นนะครับทุกวันทุกวันนะครับเด่น 901 เน้นที่ 9 กับ 1 นะครับ 92 29 93 39 94 49 95 59 96 69 12 21 13 31 14 41 15 51 16 61 2 3 4 5 6 9 นะครับชุดวินนะ ประมาณนี้นะครับมาดูใกล้ๆก่อน ครับ เด่น 901 นะเน้นที่ 9 กับ 1 ใครชอบด้วยก็ ว่ากันไปนะครับประมาณนี้นะครับ 92 93 94 95 96 12 13 4 1 5 1 6 ตามนี้เลยนะครับส่วนชุดวินตามนี้นะครับ ส่วนชุดเจาะนะครับเจาะเน้นที่ 9 กับ 1 นะครับ ใครชอบ 0 ก็จัดไปตามนี้นะครับ ฮานอยพิเศษเดือนนะครับ เน้นก็ 93 95 96 12 13 15 นะครับประมาณนี้นะชุดเด่นนะประมาณนี้ 9 คือ เด่นตามนี้ชนชอบค่อยว่ากันนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมกันไปครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ตามนี้เลยครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีอย่าลืมกดติดตามนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ